วัดป่าดอยภูคาจังหวัดน่าน ซึ่งเป็นสาขาของวัดตาลเอนเราก็จะทอดกฐินวันที่ ยี่สิบสี่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม นะซึ่งเป็นวันหยุดสามวันติดกันคือ ยี่สิบสาม เป็นวันปิยมหาราช เดินทาง ยี่สิบสี่ ทอดกฐิน แล้วก็ ยี่สิบห้า ก็เป็นวันอาทิตย์ ก็สามารถหยุดพักผ่อนได้อีกหนึ่งวัน อันหนึ่งในการทอดกฐินสามัคคีของวัดป่าดอยภูคา ญาติโยมยังไม่ทราบ การทำบุญจะต้องประกอบไปด้วยปัญญา การทำบุญจะต้องประกอบไปด้วยปัญญา ในตอนเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสี่ คือตอนหกโมงเช้า ตอนหกโมงเช้าปกติจะมีการตักบาตรพระสงฆ์ ที่เป็นพระท่านเข้ากรรมฐาน นะประมาณเกือบ สี่สิบห้าสิบ รูป นะที่วัดป่าดอยภูคา ซึ่งเราเคยจัด มาหนึ่งครั้ง เมื่อการทอดกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนปี หกหนึ่ง กับ หกสอง มาทอดที่วัดตาลเอน เราเว้นไปสองปีคือ หกหนึ่ง หกสอง ปีนี้ปี หกสาม ในการตักบาตรทุกครั้งนั้นทางวัดก็จะขอความร่วมมือญาติโยม ขอความร่วมมือญาติโยมอย่างนี้นะ ในการตักบาตรนั้นขอเจริญพรญาติโยม ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้ ขอญาติโยมนำอุปกรณ์การศึกษาไปตักบาตร อุปกรณ์การศึกษา เช่นอาจจะเป็นดินสอ อาจจะเป็นกบเหลาดินสอ อาจจะเป็นปากกา อาจจะเป็นไม้บรรทัด อาจจะเป็นยางลบอาจจะเป็นยางลบ และที่เขาขอมาตอนนี้เลยก็คือว่า มีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนกินนอน อยู่บนดอย เพราะว่าเป็นชาวเขา ต้องเดินข้ามดอยหลายลูกไม่สามารถเดินทางกลับได้ ก็จะมีโรงเรียนที่กินนอนอยู่หลายโรงเรียน สิ่งที่เขาขาดอยู่ก็เป็นพวกแปรงสีฟัน ยาสีฟันสบู่แล้วก็แก้วน้ำ แก้วน้ำที่มีหูแบบนี้แต่ว่าเป็นสแตนเลสเป็นสแตนเลสหรือจะเป็น เขาเรียกอะไร ที่เขานิยมใช้อ่ะ พี วี ซี หรืออะไรไม่ใช่ พี วี ซี เรียกอะไรมันคล้ายๆพลาสติกอะนะ เนลานีนอะไรพวกนั้นนะเนี่ยแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยเขาต้องการแล้วก็ผ้าเช็ดตัว ถุงเท้าถุงเท้าพวกนี้เพราะว่าเด็กบนดอยเนี่ยน่าสงสารมากวันนั้นพระท่านไป แจกของกันมาเด็กบางคนก็ รองเท้าผ้าใบก็ขาดมาก สีก็ซีด ถุงเท้าก็ ใส่สลับสีกันเพราะว่าไม่มี นะก็เป็นที่น่าสงสาร คือเราทำบุญแล้วเราจะได้เกิดประโยชน์สองประการ ประการที่หนึ่งก็คือตักบาตรพระสงฆ์ ประการที่สองเมื่อเราตักบาตรพระสงฆ์ไปแล้ว พอเสร็จงานกฐินพระก็จะได้รวบรวม สิ่งของที่เราตักบาตรนี้ ไปมอบให้กับโรงเรียนเหล่านั้นซึ่งเขาก็จะได้ใช้ประโยชน์ แต่ที่ขอมาเลยเนี่ยก็มีพวกแก้วน้ำที่มีหูที่อาตมาบอกเมื่อกี้เนี่ยนะแต่ต้องไม่ใช่แก้วกระเบื้องนะเพราะว่าเด็กเขาจะทำแตก ก็ต้องเป็นพวกสเตนเลสพวกอะไรที่ว่าแตกยากก็แล้วกันนะแล้วก็แปรงสีฟัน แปรงสีฟันยาสีฟันสำหรับเด็กๆพวกนี้นะ ที่เป็นที่รสชาติไม่เผ็ดมาก นะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็พวกถุงเท้าอะไรเงี้ยหรือเป็นหมวกไหมพรมก็ได้เพราะว่าใกล้หน้าหนาวแล้วนะก็ขอเจริญพรญาติโยมอย่างนั้นสำหรับวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ตอนเช้าในการตักบาตร พอตักบาตรเสร็จก็เก้านาฬิกา เก้านาฬิกาก็จะทอดกฐิน แล้วก็สิบเอ็ดนาฬิกาก็ถวายเพลพระ ก็เสร็จพิธี ก็มีญาติโยมสอบถามกันมามากว่า กัปปิยภัณฑ์ปัจจัยเป็นบริวารกฐิน คือกฐินนั้นเป็นเรื่องของผ้า กฐินเป็นเรื่องของผ้าไม่เกี่ยวกับเงินทอง นะเงินทองนั้นเป็นบริวารแต่ญาติโยมก็มีความสงสัยสอบถามกันว่า กัปปิยภัณฑ์ปัจจัยเป็นบริวารกฐินปีนี้จะนำไปทำอะไร จะได้เจาะจงเจตนาถูกต้อง นะทางวัดก็ขอเจริญพรว่าที่วัดป่าดอยภูคานั้นเป็นวัดแล้วถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์เพราะไม่มีอุโบสถ ไม่มีอุโบสถนะ ก็คิดว่าจะนำไปเป็นรากฐานในการสร้างอุโบสถ แต่อุโบสถนั้นจะเป็นสามชั้นเป็นสามชั้น เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเกิดประโยชน์สูงสุด เพราะปัจจุบันนี้เราไม่มีที่รับประทานอาหาร และก็ไม่มีที่ปฏิบัติธรรมถ้าโยมไปโยมก็จะทราบดีอยู่ มันมีศาลาเตี้ยๆเปิดโล่งอยู่หลังเดียว ใช้ทุกอย่างในนั้นทั้งหมด ดังนั้นเราก็จะทำเป็นสามชั้นชั้นล่าง ก็จะเป็นที่ฉันอาหารของพระและรับประทานอาหารของญาติโยมที่ไปปฏิบัติธรรม ชั้นที่สองก็จะเป็นศาลาปฏิบัติธรรมเป็นศาลาปฏิบัติธรรม ส่วนชั้นบนสุดก็จะเป็นอุโบสถเป็นอุโบสถก็จะทำได้สามชั้นนะสามชั้นได้ประโยชน์ ครั้งเดียวลงทุนแล้วให้คุ้มค่ากับเงินทองที่หายากของญาติโยม แต่เศรษฐกิจไม่ดี ทางวัดก็ไม่ได้คาดหวังอะไร ถ้าเรามีกัปปิยภัณฑ์ปัจจัย เหลือในงานกฐินเพียงเท่าไหร่ก็จะได้เอาไปเป็นรากฐาน ไว้ก่อนอาจจะขุด พื้นตกตอกเสาเข็มอะไรไว้พอที่ทำได้ไม่ได้รีบร้อนอะไรเพราะว่าเกรงใจญาติโยมแต่ในเมื่อญาติโยมถามมา อาตมาภาพก็จะได้เจริญพรให้ทราบว่า ก็คงจะไปเป็นรากฐานเพื่อเตรียมสร้างอุโบสถ เพราะวัดทุกวัดนั้นก็จะต้องมีอุโบสถนะวัดป่าของเราก็เช่นเดียวกัน นะไม่มีอุโบสถก็จำเป็นต้องสร้างในวันข้างหน้าแต่ก็พยายามสร้างให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ประหยัดมากที่สุดโดยการทำให้เป็นสามชั้น จะได้ไม่ต้องไปสร้างอาคารอีกหลายอย่างในวันข้างหน้า อย่างน้อยเราก็ประหยัดหลังคาไปได้สองชั้น ถ้าสร้างอาคารสามหลังก็ต้องใช้หลังคาสาม สาม สามหลังคา ตอนนี้เอาไปรวมเป็นหลังเดียวมันก็เหลือแค่หลังคาโบสถ์อันเดียว เพราะว่าหลังคาชั้นที่หนึ่งก็ตัดทิ้งไป ชั้นที่สองก็ตัดทิ้งไป เฉพาะค่าหลังคาหลายตังค์ญาติโยมนะอย่างน้อยที่สุดเราก็ประหยัดไปได้มาก ก็เหลือแค่พื้นกับผนังเท่านั้นเอง ที่เอามารวมกัน นะก็เป็นชั้นล่างก็เป็นอเนกประสงค์ที่หอฉันของพระแล้วก็ที่รับประทานอาหารของญาติโยม ที่ไปปฏิบัติธรรม ทุกวันนี้ก็เปิดโล่งบางทีหมาแมวก็เข้าไปด้วยห้ามก็ไม่ได้โยมเขาก็รังเกียจ แต่ถ้ามีรั้วรอบขอบชิดซะก็จะได้สะดวกขึ้น ที่ปฏิบัติก็ไม่ค่อยมี นะเวลาหน้าร้อนก็ไม่เป็นไรปฏิบัติในสวนได้ แต่เวลาหน้าฝนก็เฉอะแฉะนะก็ศาลาปฏิบัติธรรมก็เลยจำเป็นก็ไปอยู่ชั้นสอง ส่วนศาลชั้นสามก็เป็นอุโบสถ ที่ทำสังฆกรรม แต่อุโบสถของวัดป่าดอยภูคาก็จะไม่มี เขาเรียกว่าอาสนะตรงกลางนะก็คือจะเปิดโล่ง เพราะว่าใช้ปฏิบัติธรรมก็ได้ นะใช้ทำสังฆกรรมก็ได้ ถ้าจะทำสังฆกรรมสงฆ์ก็เอาอาสนะมาตั้ง จะได้ใช้ประโยชน์สูงสุดในพื้นที่นะ ก็ขอเจริญพรอย่างนี้ว่าวันที่ยี่สิบสี่ เราจะได้สร้างปัญญาด้วยกันนะไหนๆทำบุญแล้ว ก็ให้เกิดคุณประโยชน์สงสารเด็กที่เขาไม่มีนะเราอยู่ในภาคกลางหรืออยู่ในชุมชนที่พอมี แต่ถ้าเราไปดูที่เขาไม่มีเนี่ยเราก็จะน่าสงสารมาก นะถ้ามีอะไรที่เราช่วยเหลือกันได้ก็ จะได้เกิดประโยชน์ไหนๆเราก็ไปทำบุญแล้ว นะเราจะตักบาตรด้วยข้าวสุก เหลือมันก็ทิ้งเน่าเปล่าๆนะเน่าเปล่าๆเพราะนั้นเราก็เอาพวกอุปกรณ์การศึกษาเนี่ยญาติโยม นะเป็นพวกไม้บรรทัด กบเหลาดินสอดินสอดำหรือจะเป็นดินสอสี เด็กๆแถวๆนั้นเขาก็ไม่ค่อยมีดินสอสีใช้กัน เราเอาดินสอสีไปแจกเขาจะดีใจเหมือนกันนะพวกปากกา นะแล้วก็พวกวงเวียนอย่างเงี้ยนะ หรือว่าจะเป็นถุงเท้าอันนี้เขาก็ต้องการ แล้วก็แก้วน้ำอันนี้เขาขอมาเลยแก้วน้ำแปรงสีฟันยาสีฟันผ้าเช็ดตัวอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าจะมีเด็กบนดอยอ่ะที่อาตมาบอกเมื่อกี้เนี่ยนะ ที่เขาต้องไปไปกลับไม่ได้อ่ะเพราะว่าบ้านอยู่ คือเดินข้ามเขาหลายวันนะโยมเป็นพวกเด็กชาวเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะมากินนอนที่โรงเรียนกัน นะกินนอนโรงเรียนกันเขาก็ขาดอุปกรณ์เครื่องใช้พวกนี้นะหรือจะเป็นเสื้อกันหนาวอะไรก็ แล้วแต่โยมสะดวกเพราะว่ามันก็ใกล้หน้าหนาวแล้ว ก็เลยขอเจริญพรให้ทราบอย่างนี้